สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มีสาระดีๆมาฝากนะคะ เพื่อนๆชอบกินหอยแครงไหมคะ หรือว่าหอยแครงขลุ่ยหอยขลุ่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยแครงขลุ่ยนะคะ ได้มาอันนี้ล้างน้ำล้างสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราไม่ดูเรามาดูวิธีการแกะหอยคางหอยแครงกันนะคะ เราใช้ช้อนนะคะ เพื่อนๆสังเกตวิธีใช้ช้อนนะคะ ให้ให้เราหันก้นหอยนะคะ มาอย่างนี้แล้วก็ให้เราช้อนงัด ก็จะเวลาเรางัดถ้ามันเขาเปิดนะคะ เขาจะดังแกะนะคะ ดังแคกลองฟังนะคะ ฟังเสียงตอน
แม่เอาแม่ลูกชาย
เสียงเขาจะดังแก๊กนะคะ คือแกะได้แล้ว เรามาดูอีกนะคะ เราใช้ช้อน ช้อนนี่จะหันออกคนละทางนะคะ ข้างนะคะ ค่ะ หันออกไปคนละด้าน เพื่อตัวหนึ่งใช้เป็นตัว อ่า สอดเข้าไปแล้วอีกตัวหนึ่งเป็นตัวงัดนะคะ เราก็จับปลายปกตินะคะ อ่า เสียงเขาจะดังแก๊กนะคะ ก็ตอนแรกๆก็อาจจะไม่ถนัดนะคะ แต่เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ก็ทำไปทำมาเราจะเริ่มเป็นนะคะ ก็จะเริ่มง่าย อันนี้หอยแครงเล็กนิดนึงนะคะ ก็เลยทำยาก แต่จริงๆถ้าเป็นหอยแครงที่ลูกใหญ่นะคะ ก็จะทำง่าย เพราะว่าการ อ่า ใช้ช้อนก็จะง่ายนะคะ อันนี้จะเล็กก็ ก็ใช้เทคนิคนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็ดันขึ้น ดันขึ้น เขาก็จะดังแก๊กนะคะ ก็คือแงะได้สำเร็จนะคะ แต่ว่าก็จะมีอุปกรณ์สำเร็จรูปเหมือนกันนะคะ ไอ้ที่แกะหอยแครงนะคะ แต่เราไม่มีเราก็ใช้เทคนิคใช้อุปกรณ์ในครัวนะคะ ทำนะคะ นี่ค่ะ ก็จะดันดันขึ้นนะคะ สอดตรง ตรงมันจะมีช่องว่างตรงก้นหอยนะคะ ค่ะ เราก็ดันแล้วเราก็ใช้อุ้งมือนะคะ เอาหอยแครงไว้แล้วก็เอาช้อน ก้นช้อนมาดันหัน หันข้างออกนะคะ อย่าหันหน้าเข้าหากัน หันเหมือนประมาณว่าหันหลังช้อนเข้าหากันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวงัด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสอดนะ ตัวนี้จะเป็นตัวงัดนะคะ งัด งัด งัดขึ้นนะคะ ดันขึ้น งัดขึ้น นี่ค่ะ พอเขา มัน มันงัดกันนะคะ งัด อ่า ช้อนงัดกัน มันก็จะดัง มันก็จะทำให้หอย อ่า เปิดนะคะ หอยก็จะประมาณว่าแตกข้าง ข้างตรงที่เขาติดกันนะคะ ข้างหลัง ถ้าเป็นหอยแครงที่ลูกตัวโตนะคะ จะทำง่าย เพราะว่าช่องว่างระหว่างการจับการอะไรจะง่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอย หอยขลุ่ยนะคะ ก็จะทำยากนิดนึง แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะ สะดวกดีนะคะ ถือว่าทำได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบกินก็ ลองนะคะ ลองดูคลิปนี้แล้วก็ ลองเอาไปทำดูนะคะ ง่ายบางคนบอกนะคะ แงะข้างหน้านี่เล็บ เล็บฉีกเล็บบางเลยนะคะทุกคน ยิ่งถ้าเป็นหอยแครงนะคะ ลูกโตๆนะ เปลือกแข็งๆนะคะ ยิ่ง ยิ่งฟันเขาตรงช่วงหยักๆนะ มันจะโดนกับเล็บเรานะคะ เล็บเราก็จะฉีกได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ง่ายนะคะ แป๊บเดียวได้ถ้วย ถ้วยหนึ่ง ถ้วยเล็กนะคะ ถ้าหันผิด มัน มัน มันจะงัดไม่ได้นะคะ ตะกี้หันช้อนผิดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาไว้แบบนี้ เราก็จะดันออกนะคะ ก็ใช้นิ้วใช้อะไรช่วยนะคะ ตอนมองดูเพื่อนๆว่าง่ายไหมคะ ก็ไม่ยาก ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ สำหรับใครที่เป็นแม่ครัวนะคะ เข้าครัวตลอดก็จะทำได้นะคะ ก็เทคนิคการทำอาหารเล็กๆน้อยๆนี่เราก็แค่ดูนะคะ เราก็จะทำได้ ก็มันเป็นเล็กเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ อ่า เราน่าจะรู้นะคะ ก็บางคนถ้าไม่รู้ก็มาดูคลิปนี้ ถ้าผ่านเห็นคลิปนี้ก็ กดดู สักแป๊บหนึ่งนะคะ แต่คลิปก็อาจจะยาวนิดนึง เพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่า งัดไปแล้วนะคะ ที่จริงไม่นะคะ งัดสดๆนะคะ ทำจริงนะคะ นะคะ ดูกันช้าๆนะคะ งัดไว้ตรงนี้แล้วก็เอาตัวนี้ดันเป็นตัวดันขึ้นนะคะ ก็จะดังแก๊กนะคะ อันนี้เขาจะตัวเล็กนะคะ หอยตัวเล็กนิดนึง ก็ การจับการอะไรก็จะยากนิดนึงนะคะ ก็ตอนแรกก็เคยเห็นคนอื่นทำนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะ ทำง่ายนะคะ ก็เลยลองทำลองอะไร ทำไปทำมาก็ ก็ทำเป็นนะคะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ทำครั้งแรกก็ทำได้เลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆนะคะ ถ้าผ่านเห็นคลิปนี้แล้วก็ ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามนะคะ ทำดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าทำได้หรือไม่ได้ หรืออาจจะคิดว่าแอดมินโกหกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ทำจริงๆนะคะ ไม่ได้โกหก ทำจริงทำ อันนี้เลยนะคะ ดูหอย หอยก็ตัว ก็จะตัวเล็กนิดนึง ก็ทำยากนิดนึงนะคะ ก็เทคนิคดีๆก็ง่ายๆนะคะ ทำไม่ยุ่งยาก ถ้าจะให้มาแกะมาแงะ มันก็ยากนะคะ แล้วก็แงะก็แกะสำเร็จเลย อันนี้ก็จะทำเป็นส้มตำนะคะ ใส่ส้มตำ จริงๆหอยแครงหรือหอยคางนะคะ เราลวกสุกแล้วก็มาตำส้มตำจะอร่อยนะคะ ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาร้าเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ แต่ตัวเล็กก็จะกินไม่สะใจเท่าไหร่นะคะ ไม่สะใจเหมือนตัวใหญ่ แป๊บเดียวนะคะ เขาจะได้ถ้วยหนึ่งแล้ว ก็ยิ่งทำยิ่งมันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีความรู้มีสาระดีๆ เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามได้ ก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
หาว่างเนาะ